สวัสดีค่ะ ตอนนี้ อยู่คำชะโนดนะคะ เพิ่งเดินทางมาในรอบ 46 ปี ซึ่งอยู่ใกล้ๆบ้านแต่ไม่เคยมานะคะ วันนี้เป็นครั้งแรกในชีวิตนะคะ น่าจะได้พรอะไรดีๆกลับไป นะคะ จะขอพรเผื่อเพื่อนๆ พี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ หวังว่าพรนี้จะส่งถึงนะ ถึงจะไม่ใช่ชุดใหญ่มาก แต่เราก็ดีใจที่ได้มานะคะ รู้สึก ตื่นเต้นยังไงไม่รู้นะคะ บรรยากาศร่มรื่นมาก พอเข้ามาข้างในแล้ว โอเคมากค่ะ นี่คือพาน้อยของฉัน ก็ไม่ใช่สิคะ เรียกว่าอะไรนะ พญานาคน้อยของฉันนะคะ ข้างในคนเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ ดีใจค่ะ รู้สึกดีใจมาก ถึงข้างในแล้ว โอ้ คนเยอะมากเลยค่ะ ดูนะคะว่าคนเยอะแค่ไหน เห็นไหมคะ คนเยอะมาก คนเยอะมากค่ะ คนเยอะสุดๆ โอเค คนเยอะมากก่อน แค่นี้ก่อนนะคะ